ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับก็เป็นคลิปนะครับประจำวันที่9นะครับ9มีนาคมนะครับ2564ครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับมาอัปเดตรีวิวการทำงานนะครับคูโบต้านะครับ L3608 นะครับตัว DT นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี53ครับปรับสภาพเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนลูกหมากนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับตัวนี้นะครับราคา 265,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าทำสีนะครับเพิ่ม 10,000 บาทนะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์นะครับใบมีดไดติน่านะครับแล้วก็จะเป็นหางพวนนะครับ ลูกหมากนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับยางเต็มๆนะครับ ยางสวยๆนะครับ ซ้ายขวานะครับลูกหมากเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มาเครื่องมาร์คเดิมนะครับยางหลังก็อยู่ที่ประมาณ 70% นะครับเหลือเยอะอยู่นะครับดอกยางหลังเหลือเยอะดูล้อกระทะไม่แตกนะครับ คลัตช์เดิมนะครับตัวนี้ไมล์ชั่วโมงนะครับเสียนะครับไมล์ความร้อนนะครับขึ้นปกตินะครับสังเกตดูนะครับมันจะกระดิกอยู่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวสายไมล์ขาดนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ส่วนชุดท้ายนะครับ ต่างๆนะครับเพลา PTO เต็มนะครับวันนี้จะมารีวิว L3608 นะครับรีวิวการทำงานนะครับลองดันลองไถให้ดูนะครับลองดันนะครับให้ดูนะครับตัวนี้เป็น36แรงม้าเครื่องยนต์เป็น3สูบ Direct Injection ครับขับเคลื่อน4ล้อ4 wheel นะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูระบบการทำงานของเจ้า3608ตัวนี้กันนะครับ ปึ๊บมือกล้องครับ ขับขี่โฟวิน ล้อแน่นนะครับล้อแน่น เยี่ยมครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเป็นคูโบต้านะครับ L3608 คันนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 091-861-1191 ครับ 091-861-1191 นะครับตัวนี้ก็ สภาพนี้ครับ 265,000 บาทนะครับไม่มีการเก็บงานเพิ่มเติมนะครับรถพร้อมใช้งานทุกระบบนะครับได้หางพวนนะครับเป็นหางพวนตาช้างนะครับเดี๋ยวยังไงส่งรูปหางให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็มาลองระบบได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับขอบคุณครับ